ครับ โน่น ฝั่งโน้น น้ำไม่เยอะ ฝั่งโน้นเป็น ประเทศลาวลาวยังอุดมสมบูรณ์เนาะคันเพิ่นเขาว่าถางเฮ็ดข้าวเฮ็ดอ้อยเฮ็ดไร่นี่สิดีมากเลยอะ ได้จากภูเขาหนึ่งก็พอแล้วฉันนะบ่เอาหลายแล้ว มันไฟฟ้าสถิต บรรยากาศครับบรรยากาศ
อิหยัง
สกายวอล์กไม่เป็นหยัง
เฮ้ยน้ำมัน
ออกนะเออ
บรรยากาศ เขาย่านเขาไปแล้ว นะ แล้วเขาไปแล้วเขาย่าน ครับสกายวอล์ก นี่ครับ หมู่บ้าน บรรยากาศ <coughs> บรรยากาศครับคนกำลังมาเที่ยว ก่อนกลับสกายวอล์ก บรรยากาศดีมาก <coughs> ก็ทุกคนถ่าย <coughs> สำหรับคนที่นี่ครับเที่ยวครับเมืองเลยครับกำลังดังเลยสกายวอล์ก แม่น่ารักไง
เชิญมงขึ้นลง
<laughs> บรรยากาศบรรยากาศ
เชิญมงลง
บรรยากาศนะครับบรรยากาศ บรรยากาศดีมาก นั่งพักก่อนบรรยากาศ
อุ้ยร้อนมากเลย
มันมีถังอยู่
เอ้ามันติดเกิบมัน
บรรยากาศ
มันบ่ล้มค่ะมันล้มสิใครคนนี้
แอน
บรรยากาศ
ก็ว่าแล้วมีเสียงลิงทางใดห้อง
บรรยากาศ
ไอ้ล้มมีวีก็นี่จักหน่อยนี่โอ้
สบาย
น้ำหนาวเนาะคุณพี่เนาะ
ฟัง
หนาวว่ามา
อ่อนซ่อนฟังลาวขออนุญาตนะ
ไป
ใช่ ใช่แล้วกับปลาแล้ว
เออเขาเป็นหาดทรายคือทะเลเลยแม่ของเธอคนเดียวมอง
ขอทำฉันก่อน
รักแม่ เอ้ย
ถามฉันก่อน
อย่าแกล้งกันอย่าแกล้งกัน
เขาทำด้วยด้วย
นั่นแหละอย่าแกล้งกัน
กอดน้ำกัน
ห้ามดูมือกัน
พ่อทายบรรยากาศอยู่